การทักทายกันสำหรับชาวสองล้อเราได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเรื่องที่ดี การเดินทางมาพบเพื่อนพี่น้องคลาสสิกเรา ซึ่งมีกลุ่มส้มกลิ้งเป็นจุดศูนย์กลางในการจัดงาน และครั้งนี้เป็นงานครั้งที่สองของกลุ่มครบรอบ สิบหก ปีแห่งการเดินทาง มิตรภาพทั้งภาคเหนือกลางอีสานและภาคใต้ ต่างมาร่วมงานกันในครั้งนี้คำว่าคลาสสิกก็ยังไม่เลือนหายจากสังคมสองล้อเรา อาจจะเพิ่มเติมทัวริ่งแคมปิ้งเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่แท้ที่จริง บางคนก็แค่เปลี่ยนรถในการเดินทาง เพื่อไปเจอเพื่อนๆที่รักในสองล้อ หรือสี่ล้อที่มีหัวใจเดียวกัน การแคมปิ้งก็อยู่กับพวกเราตั้งแต่ต้นแล้ว สังเกตจากเมื่อก่อนที่มีเต็นท์อยู่ท้ายรถในการเดินทางกิจกรรมภายในงานครั้งนี้ก็ไม่ต้องเอ่ยถึงนะครับ เคยผ่านกันมาหลายงานมากๆก็ว่าได้ ภาพบรรยากาศอาจจะถ่ายได้น้อยมากๆ เพราะว่าเดินไปทางไหน เจอแต่เพื่อนๆทั้งเก่าและใหม่เข้ามาทักทายกันไม่ขาดสาย แค่อยากจะบอกว่ามิตรภาพพวกท่านสำคัญกับผมทุกคนครับ มีโอกาสดีๆ เจอกันอีกทีครับ
เรามาช่วยกันผสมโลงดีกว่า ขอเสียงกับส้มกิ้งหน่อยไหม